สวัสดีครับทุกคนนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ้ย Story นะครับวันนี้มีกิจกรรมอยู่บ้านนะครับจริงๆตั้งใจจะทำสิ่งนี้ตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนนี้แล้วแต่เหมือนฝนจะตกดังนั้นก็เลยหยิบยกมาเป็นช่วงก่อนเที่ยงอย่างนี้นะครับวันนี้จะพาทุกคนไปย่างหมูฮะ ผมซื้อหมูสามชั้นมาจากตลาดตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ทำการหมักแช่ตู้เย็นไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว จะไปดูที่ว่าผมฝีมือการย่างหมูของผมจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> ตามมาเลยฮะ ก่อนอื่นเราจะต้องมาก่อไฟกันก่อนนะทุกคน บ้านค่อนข้างที่จะรกไปนิดนึงนะฮะ ผมก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะฮะ ต้องบอกความจริงเลยนะก็ว่าผมไม่ได้ก่อไฟมานานมากฮะครั้งล่าสุดนี่ไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วนะ ถ้าก่อไฟลักษณะนี้นะแต่ถ้าเป็นสมัยเด็กเนี่ยโอ้เชี่ยวชาญครับ สุดท้ายไม่ต้องใช้พัดฮะน่าจะได้ จะติดหรือเปล่ามาลุ้นกัน เป็นคนอีสานก็จริงนะครับแต่วิถีชีวิต ช่วงหลายปีมาเนี่ย อาจจะทำเรื่องทำนองนี้ไม่ค่อยเก่งแล้วฮะ แต่เข้ามาทำการทำงานในเมืองใหญ่จากบ้านเกิดมาก็ เรียกว่าไม่ได้ใช้ วิถีชีวิตสมัยตอนเป็นเด็กหลายสิ่งหลายอย่างครับ ทุกคนว่ามันจะติดไหมเนี่ย ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะฮะเนี่ย ยังไม่ไว้ใจนะถึงเนี้ยยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่เทียนเข้าไปครับ สุดท้ายก็ติดครับทุกคน แต่เสียงมันจะดังหน่อยเพราะว่าข้างบ้านก็ทำงานอะไรไม่รู้ผมก็ ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดอยู่เหมือนกันตอนแรกนะ คือถ้ารอให้เขาทำงานเสร็จผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ ก็เลยอ่ะเสียงดังไปนิดนึง นี่ครับหมูที่ผมหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ อันนี้ครึ่งโลนะครับเป็นสามชั้น หมักแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ไม่รู้ว่าผมหั่นชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่า ก็อย่างที่บอกนะฮะมือสมัครเล่นนะ อ่ะ ไฟก็น่าจะได้ที่แล้วมั้ง อ่าก็ น่าจะได้ที่แล้วครับ เอาละครับจะเริ่มลงมือย่างแล้วนะฮะ แม้บรรยากาศจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ นี่คือหนึ่งในเหตุผลนะครับที่ผมไม่อยากจะอยู่ที่นี่ ผมผมคิดมาตลอดแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงดังจากข้างๆนะฮะบริเวณเนี่ยฝั่งซ้ายฝั่งขวา เรื่องหมาเรื่องแมวเรื่องอะไรต่างๆมากมายเนี่ยมันมันไม่สะดวกกับ กับไลฟ์สไตล์ชีวิตของผมอะ ไฟแรงไหมผมไม่แน่ใจ ความจริงแล้ว ทำไมถึงต้องมาย่างไอ้ตัวนี้กินเนี่ยเพราะว่าผมคุยกับพ่อนะครับเมื่อ สองสาม วันก่อนเออเมื่อสัปดาห์ก่อน จริงๆผมก็โทรศัพท์ คุยที่บ้านทุกวันเลยนะฮะ อย่างน้อยก็วันละครั้งบางทีก็สองครั้งอะ สัปดาห์ก่อนก็พ่อก็ซื้อเนื้อหมูมาแบบนี้แหละแล้วเขาก็มาย่างนะฮะ เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่ามันหอมมากเลยอย่างเงี้ย <laughs> ผมก็เลยแบบเฮ้ยอยากจะลองทำบ้างนะฮะ จริงๆผมอาจจะทำกับข้าวกินบ่อยครับ บางคนอาจจะมองว่าโอ้โหคุณปุ้ยนี่น่าจะมืออาชีพแล้วมั้งเรื่องทำกับข้าวทำอาหารเนี่ยความจริงไม่เลยครับ ก็คือทำไปเพราะว่าเหตุการณ์จำเป็นให้มันจำเป็นไฟบังคับ ไม่ค่อยที่จะไปซื้ออาหารสำเร็จรูปสักเท่าไหร่หลังๆมาเนี้ย อีกส่วนหนึ่งก็เพราะอย่างนี้ครับเพราะว่าผมก็ตั้งใจที่จะให้มันเกิดความยุ่งยากตรงนี้ขึ้นมาเองนั่นแหละ จากปกติงานที่มันเป็นงานอดิเรกของเราอย่างเช่นการ เล่นกีตาร์เล่นดนตรีการแต่งเพลง หรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันเป็นกิจวัตรประจำวันที่เราทำกันทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วแต่ผมว่ามันยังไม่พอฮะมันน่าจะมี กิจกรรมเพิ่มมาอีก ผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะลองทำอาหารดูนะทำกับข้าวดู ก็เลยเป็นตรงนี้ขึ้นมาแต่พอมาทำจริงๆก็ถามว่าถ้าถ้าใครสักคนหนึ่งมีโอกาสที่จะมาลองชิมฝีมือการทำกับข้าวผมนี่จะต้องส่ายหัวแน่นอนนะ คือผมไม่ได้เป็นคนที่ทำกับข้าวได้อร่อยครับคือแค่ทำได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองขอบคุณนะครับที่ทุกคนตามผมมาจากช่อง Biker Man หลักๆตอนนี้ มาทำความรู้จักกันในอีกมุมมองหนึ่งฮะการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของผมครับก็พร้อมที่จะเปิดเปิดให้เพื่อนๆทุกคนนะได้ได้มา ร่วมพูดคุยได้มาแชร์กัน น้ำพริก สีสันก็น่ากินอยู่นะน้ำพริก เป็นไงครับ สีสันเป็นไงบ้าง ฝีมือพอไปวัดไปวาได้ตอนดึกๆหน่อยนะฮะ ถ้าไปสักช่วงกลางวันเดี๋ยวเขาไล่กลับมา นี่ครับน้ำพริกที่ผมบอก สีสันเป็นไงฮะ สูตรมั่วสูตรเด็ด ก็ใส่ไปสักทุกอย่างเลยนึกอะไรออกใส่ไปหมดเลยฮะนึกอะไรได้ขึ้นมาเนี่ย ทั้งน้ำมะขามนะฮะทั้ง ปรุงปรุงรสด้วยผงชูรสนะครับทั้งซอสทั้งน้ำปลาทั้งมะนาวทั้ง โอ้ยนะฮะทั้งหอมผักชีต้นหอม ใส่ไปมั่วเลยฮะ <laughs> มาลองชิมดูสักชิ้นหนึ่งดิฮะเอ๊ะทำไมไฟมันขึ้นอย่างนี้วะเนี่ยเฮ้ย โอ้ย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  น้ำน้ำมันตก <laughs> เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งไหมเนี่ย ลีลาเยอะเหลือเกินนะฮะ ลีลาไม่พลิ้วเลยครับผมเนี่ย โอ้ยผ่านไหมฮะ ไม่น่าจะผ่านนะ มันมีชิ้นไหนกินได้บ้างเนี่ย นั่นไงฮะไหม้จนได้ บอกเอาไม่ไหม้ฮะเอาไม่ไหม้ไม่ไหม้ โนไหม้อะไม่ไหม้ <laughs> อ่ะนี้น่าจะได้นะ ชิมดูสักคำหนึ่งเป็นไงบ้าง อืม ใช้ได้ฮะ ใช้ได้ในมุมมองของผมอะ ทำเองกินเองไม่อร่อยแล้วจะไปอร่อยใครไม่อร่อยเราเอง <laughs> เสียดายนะ น่าจะมีเบียร์เย็น ว่าจะมาย่างแต่เมื่อคืนนี้แล้วเราแต่แต่ดูเหมือน ลมมันแรงฮะชลบุรีเหมือนฝนจะตก น่าจะได้ฮะทุกคน นะฮะมีข้าวเหนียวร้อนๆ แจ่มจันเลย กินอย่างนี้ก็หวังว่าไม่ถือสาว่าความกันนะฮะ ก็กินคนเดียวไงฮะ ยกถ้วยอย่างนี้เลย อืม ความจริงมันมีร้านหมูย่างอยู่ร้านหมูกระทะนะอยู่ตรงปากซอยเนี่ย ผมก็ไปซื้อเขาประจำเลยเมื่อก่อน แต่หลังๆมานี่เหมือนเหมือนเขาหายไปไหนไม่รู้ฮะ ก็คิดถึงเขานะ เดินไปดูบ่อยอยู่เหมือนกันนะอยากอยาก อยากจะซื้อเขาอยู่อยากจะอุดหนุนเขาแต่ปรากฏว่าก็ไม่ไม่เจอเขาแล้ว ความจริงไอ้โมเมนต์แบบนี้ผมอยากให้มันเป็นนอกสถานที่นะฮะ หมายถึงว่าที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่บ้านอ่ะ อาจจะไป ตามทุ่งไร่ทุ่งนา นะฮะ ข้างนอกที่มันสามารถที่จะย่างได้ คงจะต้องไปจบจบที่เพื่อนจริงๆแหละผมว่านะ ต้องไปหาเพื่อนจริงๆแหละ ถึงจะเติมเต็มได้นะครับกับบรรยากาศอย่างนี้ อยู่ ครั้งต่อไปก็น่าจะน่าจะแก้มือได้ดีกว่านี้ เป็นไงฮะคนที่ดูอยู่นี่อยู่ตรงไหนกันบ้างฮะ อยู่แห่งหนไหนตำบลใดกันบ้าง โควิดเป็นยังไง ชลบุรีนะวันนี้นะครับโควิดอยู่ที่ประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่าคน ก็เป็นยอดที่มันทรงๆอ่ะ มันจะอยู่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ อยู่ประมาณนี้นะฮะ ไม่ขึ้นไม่ลง อย่างศรีราชาที่ผมอยู่ก็ประมาณ ประมาณสิบกว่าคน บางวันก็ลดลงมาเหลือหลักหน่วยฮะ บางวันก็เลยหลักสิบขึ้นไป คิดแล้วก็เครียดแทนนะฮะ สำหรับใครที่ ต้องไปใช้ชีวิตในพื้นที่สุ่มเสี่ยง อยากจะไปขับมดแดงเล่นไกลๆสักหน่อยหนึ่งวันนั้นไปบางแสนก็ไม่อิน เมื่อวานนี้ แอบไปเห็นเนื้อวัวฮะเนื้อวัวที่ตลาดเขาบอกเขาเขียนป้ายไว้ว่าเป็นเนื้อเศษ โลละสองร้อยทุกคนว่าโอเคไหม โลละสองร้อยถ้าเอามาหมักๆแล้วมาย่างมันจะเป็นยังไงไม่รู้นะ ผมไม่รู้ว่าจะไปอีกรอบหน้านะครับถ้าผมต้องการจะกินมันจริงๆเนี่ยมันจะมีไหม เพราะผมคิดว่าผมจะ ซื้อมาหมักสักโลนึงแล้วจะไปหาเพื่อนนะฮะ จะไป ย่างกินที่บ้านเพื่อนน่าจะ location น่าจะดีกว่านี้ นี่แหละอย่างที่ผมออกตัวไปแหละผมไม่มีความรู้ไม่มีทักษะอะไรในการทำกับข้าวทั้งนั้นนะฮะ แม้ว่าจะทำกับข้าวกินเองแทบจะทุกวันก็ตาม เมนูทอดไข่ต้มไข่อย่างเงี้ย ใครๆมันก็ทำได้ทั้งนั้นนะถูกไหม สัปดาห์นี้ไม่มี MotoGP นะครับ แต่มี Formula วันหรือเปล่า มีหรือไม่มีนะ เหมือนจะมีนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะตามข่าวแทบจะไม่ทันนะฮะ ถ้ามีการแข่งขันสองรายการพร้อมกันเนี่ย ทั้ง เอฟ วัน ทั้ง MotoGP ยิ่งถ้ามี World Superbike พ่วงเข้ามาด้วยเนี่ยโอ้โหหนักเลยนะฮะสัปดาห์นั้น ผมเขียนเพลงไว้เพลงหนึ่งครับ ผมเขียนเพลงไว้ไว้ไว้เพลงหนึ่งผมได้ไอเดียมาจากเพื่อนๆทุกคนที่ที่มาคอมเมนต์ในคลิป ในคลิปล่าสุดนะก็คือคลิปที่ผมเอาเจ้ามดแดงมาแล้วก็สะพายกีตาร์ หลายๆคนก็ทั้งให้กำลังใจนะครับทั้งแซวทั้งหยอกเย้ากันมันก็เป็นบรรยากาศที่ผมชอบ ก็คือมันรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเหมือนมันอบอุ่น ปกติเราอาจจะคุยเรื่องของนักแข่ง เรื่องของ MotoGP เรื่องของนักแข่งคนนั้นคนนี้บางทีผมอาจจะพูดไปไม่เข้าหูของเพื่อนๆบ้างอย่างเช่นว่าอาจจะมีเพื่อนๆบางคนที่ที่ชอบทีมทีมนี้ อ่าแต่ผมอาจจะเล่าว่าเออทีมนี้เขายังจะต้องปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้นะเนี่ยมันก็อาจจะเหมือนเป็นเป็นความเคืองเป็นอะไรกันเกิดขึ้นในตรงนั้นนะก็เข้าใจอยู่ครับว่าเราเราก็ติดตามกันเราก็ศรัทธาซึ่งกันและกันถึงติดตามกันมา แต่บางทีเราอาจจะต้องการให้ ผมเนี่ยพูดในทีมที่ เรารักเราเชียร์ให้ออกมาในรูปแบบที่เราอยากให้เป็นอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็เป็นอย่างนั้นแต่แต่ถ้าบรรยากาศที่มาในช่องนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ไม่ไม่ ไม่ได้คุยเรื่องแนวนั้นสักเท่าไหร่นะฮะ คุยเรื่องสัพเพเหระทั่วไปนะฮะ เนี่ยใครจะเปิดประเด็นไหนมาผมก็อยากจะคุยนะครับในคอมเมนต์จะลองดูซิว่าทุกคนจะมีข้อเสนอแนะอะไรยังไงบ้าง หรือจะมองว่าโอ้โหเนี่ย เสียเวลามาฟังคุณปุ้ยอยู่ สิบยี่สิบนาทีเนี่ยเพื่อที่จะมาย่างหมูแล้วก็มาบ่นอะไรก็ไม่รู้ให้ฟังแค่นี้หรือเปล่า <laughs> ไม่อยากให้คิดอย่างนั้นนะฮะ จริงๆถ้ามี meeting ก็คงจะดีเนาะไม่ต้อง meeting หรอกจะเป็นใครยังไงมาก็ได้คำว่า meeting มันมันมันอาจจะหมายความว่าจะจะต้องใช้จำนวนคนเยอะใช่ไหม แต่จริงๆมาสักคนสองคนอย่างนี้มันก็อาจจะเป็นบรรยากาศที่คุยกัน แล้วก็คุยเรื่องรถแข่งบ้างหรือว่าเรื่อง บิ๊กไบค์เรื่อง ดนตรีกีตาร์เรื่องอะไรเงี้ย เพลงนะครับที่บอกว่าได้ไอเดียมาจากทุกคนก็คือ ผมได้กำลังใจไงฮะ อ่าได้ มันก็จากที่รู้สึกว่าน้อยๆเบื่อๆเซ็งๆอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกขอบคุณนะครับที่ที่เข้ามาร่วมคุยทำความรู้จักกันอะไรเงี้ย เป็นกำลังใจให้กันผมก็เลยแต่งเพลงที่มันออกแนวประมาณว่าให้ขอบคุณนะ ที่อยู่ตรงนี้ขอบคุณที่ คอยให้กำลังใจกันตลอดอะไรเงี้ยตื่นเช้ามาเปิดมาก็เจอคอมเมนต์เจอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ทำให้รู้สึกว่า เราก็ไม่ได้เดินคนเดียวนะเว้ยอะไรเงี้ยทุกการกระทำของเราก็ยังมีคนที่เห็นค่าเห็นความหมายอยู่ นะฮะเป็นที่มาของเพลงเขียนไว้เรียบร้อยนะเขียนไว้เมื่อวานเนี้ย ว่าจะออกไปข้างนอกแล้วก็หาที่ร้องมันจะมีหรือเปล่าไม่รู้ ว่าแถวทางไปบ่อวินศรีราชาเนี่ย มันเหมือนมันมี location ที่มันเป็นธรรมชาติอยู่นะ ผมคิดว่าผมอาจจะไปที่นั่นหรือเปล่า คิดว่านะคิดคิดไว้เฉยๆฮะ อุปกรณ์ในการทำกับข้าวก็มีหมดแต่ใช้ไม่เป็นนะ ใช้ไม่เป็นเท่าไหร่ ยังไงก็แนะนำได้นะครับใครอยากจะให้ผมลองทำเมนูไหนที่ คนอย่างผมน่าจะพอทำได้เนี่ยเอาแบบ เอาแบบเมนูแบบดิบๆหน่อย ไม่ใช่ดิบแบบไม่ใช่สุกๆดิบๆนะแบบที่ว่า ทำไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรมากมายอะ ขนาดเมนูง่ายๆแค่ปิ้งย่างเนี่ยคุณยังไม่ผ่านนะคุณจะไปทำเมนูอะไรได้คุณปุ้ยหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว เสร็จตรงนี้ไปก็จะไปเตรียมตัวนะครับในการทำคลิปรายการ วันนี้ว่าตั้งใจจะทำ จะพูดถึงเรื่องราวของ Honda สักหน่อยดีไหมฮะ หลายคนเป็นห่วงเป็นใยมา เป็นไง Honda ครับ Marc Marquez เป็นไงบ้างทดสอบรถรอบนี้ เอาใจ สาวก พญาอินทรีสักหน่อย ช่วงนี้ไม่ค่อยบินไม่ค่อยจะขึ้นนะพญาอินทรี <coughs> โอเคฮะน่าจะยี่สิบนาทีแล้วมั้งเนี่ยฟังผมบ่นอะไรก็ไม่รู้มาเนี่ย งั้นก็มาคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างกับ คลิปในลักษณะนี้ แต่ถ้าจะเต็มจริงๆก็คงต้องออกข้างนอกนะครับ story มันต้องเยอะกว่านี้อันนี้มันนั่งอยู่หน้าบ้านนะฮะย้ำว่านี่คือหน้าบ้านนะ โอเคครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาร้องเพลงที่ผมแต่งเพื่อที่จะ แต่งให้กับทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจผมมาเนี่ยเดี๋ยวคอยฟังกันคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ